ครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่ผมครูบอยสกายนะ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องหมัดมวยหน่อยนะ อันนี้เป็น topic โอ้โห ในประเทศไทยตอนนี้เลยนะฮะ ราคาตลาดเดือดดาลมากนะ ซุปเปอร์เล็กเจอกับนาบิลนะครับ ชื่อ ONE 172ไหมแล้วครั้งนี้นะครับ ONE 172 นะครับ ก็มีตัวยืนเนี่ยก็เป็นซุปเปอร์เล็กกับนาบิลเจอกันนะครับ แล้วก็มีรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ แล้วก็ทาเครุนะครับ ก็ต่อยในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนะครับ 2568 นะไซตามะซูเปอร์อารีนาญี่ปุ่น เวลาก็บ่าย 2บ้านเรานะครับ ก็รับชมทาง PPTV ด้วยนะครับ เท่านั้นนะเขาเขียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ก็เป็นแชมป์ว่างนะครับ ก็ไม่ได้ชิงแชมป์นะสำหรับนาบิลกับซุปเปอร์เล็กนะครับ เนื่องจากซุปเปอร์เล็กค่าน้ำนะครับ ค่าน้ำในร่างกายมวลในร่างกายเนี่ยมันยังสูงอยู่เกินเกณฑ์นะครับ ก็แน่นอนครับ น้ำหนักผ่านก็จริงแต่ค่าน้ำภายในมวลภายในเนี่ยมันเกินนะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้เปรียบคู่ต่อสู้นะ ก็เลยเป็นเหตุให้ที่นาบิลครับชวดโอกาสในการชิงแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทไปนะเสียดายนะครับ ก็แมตช์นี้นะครับก็มีเสียมีคุณตะวันฉายด้วยนะ ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็ไปต่อยด้วยนะ แต่ไม่ค่อยโดนโปรโมทเท่าไหร่นะสำหรับตะวันฉายนะ ผมไม่ค่อยขึ้นฟีดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีของเราก็มีเพชรจีจ้านะครับเพชรจีจ้า ก็ป้องกันแชมป์เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับ กับคานะนะสวยนะคานะนะเออแน่นอนแน่นอนนะครับ แน่นอนแน่นอนแต่ผมว่าความมันจะไปจบ มันจะไปมันที่ทาคิรุกับรถถังนะผมความเชื่อผมคิดว่าอย่างนั้น ส่วนซุปเปอร์เล็กกับนาบิลเนี่ย ที่คิดไว้นะว่าน่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กมันอาจจะชนะแหละนะน่าจะเน้นมาถึงมาเจาะยางอยู่แล้วล่ะดูทรงนะ จากสไตล์ของเขาแล้วก็แกเตะเก่งครับซุปเปอร์เล็ก อาจจะ3ยกก็อาจจะเป็นแบบจบไวอะประมาณเนี้ยพูดกลางๆนะครับ แต่รถถังนี่น่าจะบู๊กันมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับนะเราไปดูมวยกันพรุ่งนี้ว่าจะมีอะไรบ้างเราไปดูกัน